โซเฟีย
มามา
โซเฟีย
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง เย่ไปแต่งตัวเอง ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปเยอะแล้ว ไปลูก ไปพอให้น้องไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday จะร้องไห้แล้ว Happy birthday Happy birthday วันเกิดวันนี้ น้องโซเฟียฝรั่งน้อย เอ่ออายุสิบสองอ่ะ
สามแล้ว
สิบสองหรือสิบสามลูกเราไปซื้อมา
สิบสองจ้ะ
สิบสองนะฮะ ถอดไฟเนี่ยปัง ถอดไฟเนี่ยมันจะเข้ากับบรรยากาศนี่เมื่อถอดไฟพี่ปังนี่ เออ เดี๋ยวถอดปลั๊กไฟเนี่ยเออ เออ ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะนี่เพราะว่าน้องโซเฟียมีพี่ มีพี่เป็นไอดอลก็ขอให้ดูพี่เขาเป็นตัวอย่างโลกสิ่งไหนที่พี่องค์หญิงเห็นไหมเขาดีต่อหน้าที่ พ่อพาลุยไปไหนก็ไปโดยไม่มีเงื่อนไขหนูวันหน้าหนูก็จะเจริญเติบโตไป เออขอให้ตั้งใจเอาลูก หนูก็วันหน้าหนูก็ต้องได้ดีแน่นอนพ่อมั่นใจว่าหนูต้องสำเร็จในสิ่งที่หนูฝัน พ่อเชื่ออย่างนั้นว่าหนูฝันอย่างไร ในเส้นทางบนถนนคนขายเสียงและบนถนนของเส้นทางคนบันเทิงหนูต้องสำเร็จแน่นอนขอให้หนูตั้งใจเอาอย่างพี่องค์หญิงนะพี่องค์หญิงเอาไว้พรให้น้องลูก
แต่กะขอให้อีหลาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีของแม่เด้อตั้งใจเฮ็ดงานเด้อเป็นได้เด็กก็เบิ่งอีหลาคือเก่านั่นล่ะอยากกับน้องเลยคือเก่า
น้อย
เอาให้
เอาลูก
เป่าเค้กกันเที่ยวเที่ยวบ่
เออ เอา
เป่าเค้กกัน
เอ Happy birthday to you ฝรั่งน้อยดีใจ
เอารักน้อย
อ่าไปลูกไป
ไป
ไปจริงๆปัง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 เอาตั้งใจเอาเอาเดี๋ยวไปไป ถ่ายเค้กให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ สู้ พ่อก็ไปนอนพ่อไว้นอน อ่าไปลูกไปเดี๋ยวให้แม่ยกใส่ละแม่เอามีดผ้าให้
พ่อ ขอบคุณพ่อโจ
อ่า
เด้อขอบคุณพ่อโจหลายๆขอบคุณที่ให้ลูกมาอยู่ใกล้แค่น้อยนี่ มีด้วยขอบคุณทุกท่านนะคะที่ไม่หลายค่ะขอบคุณหลาย
มีแต่ดีมีแต่เจริญไปนามีแต่รวยไปนาเฮงเฮงปังปังดังดังไปน้ำกันละเอ้านั่นน่ะ มีแต่ดีมีแต่เด่นมีแต่โด่งมีแต่ดังไปนานั่นละไอ้ตั้งใจเอาลูกตั้งใจเอา เออนะโซเฟีย เพลงใหม่ก็จะเร็วๆนี้เดี๋ยวพ่อนัดออกไทยถ่าย เอ็ม วี เร็วๆนี้แหละเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพ่อไปคุยว่า เอ็ม วี วันไหนเพราะมันต้องถ่ายหลังเวทีว่ามันเป็นเรื่องราวของสิบเป็นให้ได้ไอดอล เนื้อเรื่องมันมาจากมันมาจากรายการซูเปอร์เทนที่หนูไปออกรายการซูเปอร์เทนแล้วก็ที่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนื้อเพลงมันก็จะเป็นแบบแบบนั้น เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวพ่อจะไปถามว่าจะถ่ายวันไหนฝากไว้ด้วยนะครับผลงานน้องโซเฟียน่าจะปล่อยหลังจากพ่อโจไปนี่แหละนะครับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจแล้วก็โซเฟียวัดเงี้ยประมาณนี้แหละนะครับช่วงเดือน น่าจะก่อนปีใหม่ผลงานเพลงสิบเป็นให้ได้ไอดอลนะครับซึ่งน้องทำไว้แล้วนะครับตอนนี้เหลือเวลาแค่ถ่าย เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี ก็จะถ่ายทำบนเวทีเพราะว่าในเนื้อเรื่องในเนื้อเพลงมันมีที่ไปที่มามาจากรายการซูเปอร์เทนแล้วก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับเรื่องเล่ามันบรรยายประมาณนั้น ฝากไว้ด้วยนะครับนะครับวันที่สิบแปด ฝากไว้ด้วยผลงานเพลงเพื่อนทางนางเอกน้อยเก้าโมงเช้าครับ แล้วก็เขาคุ้มปิดวันแรกสิบแปดถึงเก้ายี่สิบถึงวันที่ยี่สิบเก้าสิบสองวันเลย บัตรในราคา บัตรบัตรรายวันนะครับหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็บัตรหนึ่งหนึ่งลิงก์สามวันสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ซื้อเหมาไปเลยจากพันสามร้อยที่แปดบาทเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรแฟนเพจครับสวัสดีครับ
มื่อนี้เริ่มซ้อมซ้อมโชว์ใหม่ของหญิงแล้วมื่อนี้ครับ
ครับ
blocking แล้ว
ครับ
โชว์ใหม่ของหญิงวันวันที่สิบแปด
ครับ
พี่น้องขอบคุณเลยนะครับ พลังน้อยให้แล้วพลังน้อย ดีใจไร
ไปลูก พ่อก็จะกลับเลยไปพ่อก็จะกลับเลย
นะคะ ค่ะ หลายเด้อเจ้าหนู ขนมหวานอ่ะ
ลูกหลายๆด้วยลูก
ไปไปปาดเค้กไปปาดเค้ก
คนดี ของแม่ของพ่อ
ไปแบ่ง มาเด้อ ปาดตรงนี้ล่ะปาด กี่นาที ไปไปปาดไปปาด ปาดปาดไหน อันนี้ของแม่ ไปปาดโน่นเลยปาด ขอบคุณนะคะ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากว่าพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ